ตอนที่ สองร้อยสิบสาม การประเมินพื้นที่อนันต์ ทวีปต้นกำเนิดในดินแดนขุมทรัพย์ อวกาศอนันต์ บนเกาะเล็กๆธรรมดากลาง ทะเลสาบหลัวเฟิงนั่งขัดสมาธิ และเจตนาอันน่าสะพรึงกลัวของจิตใจ ก็แพร่กระจายออกไปเล็กน้อย ทำให้พื้นที่บิดเบือน บัส ข้อความดังกล่าวปรากฏออกมาจากรอยประทับบนฝ่ามือของหลัวเฟิงทันที ผู้ต้องพิจารณาคดีหลัวเฟิงแห่งทวีปต้นกำเนิดจากสองเส้นทางแห่งชีวิต และการทำลายล้าง เส้นทางใหม่จึงเปิดขึ้นระดับคะแนนของเส้นทางใหม่ ยอดเยี่ยมรางวัล หนึ่งหมื่น คะแนนในเส้นทางใหม่นี้ ในที่สุดเจ้าก็ก้าวไปสู่ขั้นตอนแรกแล้ว และเจ้ายังต้องตั้งใจทำต่อไป ก่อนที่จะเชี่ยวชาญเส้นทางทั้งหมด จิตสำนึกแห่งจิตใจของเจ้าได้ฝ่าทะลุขีดจำกัดของราชาเทพสำเร็จแล้ว ระดับจิตสำนึกแห่งจิตใจพิเศษ รางวัลหนึ่งแสนคะแนนจิตสำนึกแห่งจิตใจของเจ้าดีมาก บางทีเจ้าอาจจะไปได้ไกลกว่านี้ คำเตือน ห้ามฆ่าสิ่งมีชีวิตทางจิตวิญญาณใดๆ ทั้งสิ้นผู้ที่ฝ่าฝืนจะถูกขับไล่ออกจากอวกาศอันไร้ขอบเขต รวมคะแนนสะสม หนึ่งแสนแปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสามจุดศูนย์สาม แต้ม หลัวเฟิงมองดูข้อความนี้และอดไม่ได้ที่จะแสดงความดีใจ ข้ารวยแล้ว ในที่สุดข้าก็รวยแล้ว คลังสมบัติแห่งอวกาศอันไร้ขอบเขตนั้นน่าดึงดูดใจกว่าดินแดนสมบัติอื่นๆมากมาย ข้อบกพร่องประการเดียวคือคะแนนสะสมนั้นยากเกินไปที่จะได้รับ ครั้งนี้คะแนนสะสม หนึ่งแสน คะแนนทำให้หลัวเฟิงรู้สึกมั่งคั่ง คำเตือนพิเศษหรือหลัวเฟิงก็สังเกตเช่นกัน ห้ามฆ่าสิ่งมีชีวิตทางวิญญาณใดๆเหรอ ใช่แล้ว ผู้ฝึกฝนทุกคนที่ลงไปสู่อวกาศอันไร้ขอบเขต จะได้รับร่างกายระดับราชาเทพธรรมดา เมื่อเจตจำนงทางจิตวิญญาณทะลุขีดจำกัดของราชาเทพ มันจะอยู่เหนือขั้นอันไร้ขอบเขต และเขาสามารถฆ่าสิ่งมีชีวิตทางจิตวิญญาณได้จำนวนมากตามต้องการ หลัวเฟิงเข้าใจการกำหนดกฎเกณฑ์ หากไม่ถูกห้าม สิ่งมีชีวิตทางจิตวิญญาณในอวกาศอันไร้ขอบเขต เพียงไม่กี่ตัวก็จะสามารถอยู่รอดได้ แน่นอนว่าถึงแม้จะถูกห้ามร่างโคลนของเขาก็ยังคงอยู่ที่นี่เสมอ มรดกและทรัพยากรที่ได้รับจากที่นี่นั้นเหนือกว่าของทั้งสองประเทศโบราณมาก บางทีนี่อาจเป็นเหตุผลที่จักรพรรดิมอสยังคงอยู่ที่นี่ อย่างไรก็ตาม จักรพรรดิมอสก็เคยอยู่ที่นี่แต่เจ้าผู้ครองดินแดนหมื่นอาณาจักร จักรพรรดิชิง และคนอื่นๆที่มีเจตจำนงทางจิตวิญญาณที่เกินขีดจำกัดของราชาเทพ ก็ไม่ได้อยู่ที่นี่ หลัวเฟิงดูข้อมูลของเขาและคาดเดาไปต่างๆนานา ก่อนที่จะเชี่ยวชาญเส้นทางทั้งหมด จิตใจจะทะลุขีดจำกัดของราชาเทพ และได้รับรางวัลเป็นหนึ่งแสนคะแนนตัวอย่าง เช่น เจ้าแห่งหมื่นอาณาจักร จิตใจของพวกเขาจะทะลุผ่านได้ ก็ต่อเมื่อพวกเขาไปถึงอาณาจักรสูงสุดเท่านั้น บางทีการประเมินอาจจะลดลงเหลือระดับบนสุดก็ได้ คะแนนรางวัลมีเพียงหนึ่งหมื่นคะแนนเท่านั้น ข้าเข้าใจแล้วว่าทำไมพวกเขาถึงไม่อยู่ หลัวเฟิงพยักหน้าเล็กน้อย เจ้าแห่งหมื่นดินแดนและจักรพรรดิชิงได้รับคะแนนรางวัลเพียงเล็กน้อย หากพวกเขาไม่แน่ใจว่าเส้นทางใหม่ที่อยู่เหนือเส้นทางเดิมนั้นไปถึงระดับที่สูงพอแล้ว ก็เข้าใจได้ว่าทำไมพวกเขาจึงถอนตัวออกจากอวกาศอันไร้ขอบเขตชั่วคราว จิตสำนึกได้เข้าถึงการประเมินพิเศษแล้ว ในทวีปต้นกำเนิดทั้งหมดควรมีเพียงสองคนเท่านั้น คือข้าและจักรพรรดิหมิง เพื่อเปิดหนทางใหม่ เพื่อเข้าถึงการประเมินพิเศษข้าไม่รู้ว่าขีดจำกัดคืออะไร หลัวเฟิงคิดกับตัวเอง ด้วยความสำเร็จของเขาในเส้นทางแห่งชีวิตและความตาย นี่เป็นเพียงการประเมินระดับสูงเท่านั้น เกณฑ์การประเมินพิเศษสูงเกินไป นี่ก็เป็นหลักฐานถึงความล้ำค่าของแต้มสะสมอีกด้วย หลัวเฟิงเริ่มตรวจสอบคลังสมบัติของอวกาศอันไร้ขอบเขต เมื่อเขามีคะแนนมากกว่าหนึ่งแสนคะแนนข้อมูลคลังสมบัติที่หลัวเฟิงเห็นก็เพิ่มขึ้นอย่างมาก เช่นกัน ข้อมูลมรดกจำนวนมากปรากฏขึ้น และหลัวเฟิงก็เห็นข้อมูลที่เจ็ดในทันที มรดกอันดับที่เจ็ดภัยพิบัติอันดับที่หก เจ็ด และแปดของรูปแบบชีวิตแปดภัยพิบัติต้องใช้คะแนนรางวัลหนึ่งแสนแต้มในการแลกเปลี่ยน และระดับสูงสุดที่สามารถฝึกฝนได้คือ รูปแบบชีวิตต้นกำเนิดครึ่งม่วง คำเตือน ความทุกข์ยากครั้งที่เก้าที่คาดหวังไว้ในมรดกนี้เป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นได้ และเมื่อเกิดขึ้นแล้ว เจ้าสามารถก้าวกระโดดออกจากกรงได้ สูงขนาดนั้นเลยเหรอ หลัวเฟิงรู้สึกตกใจ ห้าความทุกข์ยากแรกของรูปแบบชีวิตแปดความทุกข์ยาก รวมกันได้เพียงหนึ่งหมื่นคะแนนรางวัล รวมถึงขั้นตอนเต็มของการฝึกฝนของราชาเทพ อย่างไรก็ตาม รูปแบบชีวิตต้นกำเนิดครึ่งม่วง ที่อยู่เหนือราชาเทพนั้น ต้องการราคาที่สูง เช่นนี้ หยวนรวมมรดกนี้ไว้ด้วย และตั้งใจว่าเมื่อความทุกข์ยากครั้งที่เก้าสิ้นสุดลง ก็ยังมีความหวังที่จะก้าวกระโดดออกจากกรงได้อยู่หรือไม่ ความสนใจของหลัวเฟิงที่มีต่อมรดกนี้เพิ่มขึ้นอย่างมาก ข้ามีคะแนนรวมเพียงหนึ่งแสนคะแนนเท่านั้น ดังนั้นข้าจึงสามารถวางไว้ก่อนได้ในตอนนี้ เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะแลกคะแนนรางวัลทั้งหมด เป็นมรดกที่เขาไม่สามารถใช้ได้ในตอนนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเขา ตอนนี้คือการไปถึงอาณาจักรขั้นสูงสุดเสียก่อน เหนือกว่าราชาเทพยังอีกไกลสำหรับเขา ยิ่งกว่านั้นตามข้อมูลที่เขาได้เรียนรู้จากมรดกพิเศษ รากฐานของแต่ละขั้นตอนของราชาเทพ จะต้องแข็งแกร่งอย่างยิ่ง ดังนั้นต้องใช้คะแนนโบนัสเหล่านี้ บทที่สามของร่างกายชีวิตโลก มรดกพิเศษต้องใช้แต้มโบนัส หกหมื่น แต้มจึงจะแลกเปลี่ยนได้บทอาณาจักรสูงสุดของราชาเทพ บทที่สามของร่างสัตว์ถ้ำผสม มรดกพิเศษต้องใช้แต้มโบนัส หกหมื่น แต้มในการแลกเปลี่ยนบทอาณาจักรสูงสุดของราชาเทพ หลัวเฟิงยังเห็นข้อมูลที่เขาต้องการอีกด้วย มรดกพิเศษอยู่ในอวกาศอนันต์ และสามารถแลกเปลี่ยนได้เฉพาะกับบทอาณาจักรสูงสุดของราชาพระเจ้าเท่านั้น หลัวเฟิงดูข้อมูลการสืบทอดจำนวนมาก การสืบทอดที่สมบูรณ์แบบต้องการเพียง หนึ่งหมื่น คะแนนโบนัสสำหรับบทที่สองของราชาเทพ ส่วนคะแนนโบนัสที่จำเป็นสำหรับบทสุดท้ายนั้น หลัวเฟิงมองไม่เห็นในตอนนี้ มาดูสมบัติกันเถอะ หลัวเฟิงไม่รีบร้อนที่จะแลกเปลี่ยนมรดกและเริ่มดูสมบัติต่างๆก่อน สมบัติอันดับหนึ่งหัวใจแห่งความโกลาหล ต้องใช้คะแนนโบนัส หนึ่งแสนแปดสิบเอ็ด คะแนนในการแลกเปลี่ยนเมื่อผสานเข้ากับร่างกายแล้ว เจ้าจะได้รับร่างกายแห่งความโกลาหล ซึ่งเข้ากันได้ดีกับแหล่งกำเนิดทั้งหมด ข้อแนะนำการแลกเปลี่ยนสำหรับผู้ที่บรรลุสาขาต้นทางอย่างน้อย ห้า เส้นทาง คำเตือนเมื่อเจ้าได้เชี่ยวชาญมากกว่าครึ่งหนึ่งของแนวทางในกฎสูงสุด และแต่ละแนวทางได้ไปถึงระดับที่สองของราชาเทพแล้ว เจ้าจะมีความหวังในการควบคุมกฎสูงสุด และกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญของโลกต้นกำเนิด สมบัติอันดับที่สองซึ่งเป็นโลกต้นกำเนิดขนาดเล็กต้องใช้คะแนนสะสม หนึ่งแสนแปดสิบเอ็ด คะแนนในการแลกเปลี่ยน เหมาะสำหรับผู้ฝึกฝนในเส้นทางต้นกำเนิดโลกที่สามารถกลั่นมันให้กลายเป็นหนึ่งในโลกภายในร่างกายของตนเอง โดยสามารถใช้งานได้ไม่รู้จอบอ สมบัติอันดับที่สามคือยานอวกาศวิจัยชีวิตหุ่นหยวนซึ่งต้องใช้คะแนนสะสม หนึ่งแสน คะแนนจึงจะแลกได้และเหมาะสำหรับผู้ฝึกฝนเส้นทางชีวิตดั้งเดิมคำแนะนำ เหมาะสำหรับการศึกษาสายเลือดหุ่นหยวนซึ่งจะช่วยให้สายเลือดหุ่นหยวนตื่นขึ้นและหนีออกจากกรงได้ในที่สุด สมบัติที่อยู่แถวหน้าทำให้หลัวเฟิงรู้สึกงุนงง ข้อมูลเพียงเล็กน้อยทำให้หลัวเฟิงกังวลมากขึ้นหากเจ้าผ่านครึ่งทางของกฎสูงสุดและแต่ละทางไปถึงอย่างน้อยระดับที่สองของราชาเทพเจ้าคาดว่าจะกลายเป็นเจ้าแห่งโลกต้นกำเนิดใช่ไหม สายเลือดหุ่นหยวนในที่สุดก็ตื่นขึ้นมาเจ้าสามารถหลบหนีจากกรงได้หรือไม่แม้จะไม่ได้ซื้อสมบัติมากมายแต่หลัวเฟิงก็ยังได้เรียนรู้ข้อมูลลับบางอย่าง หลัวเฟิงมองพวกเขาทีละคอนอ หัวใจของเขาเต้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่หลัวเฟิงรู้ดีว่าโอกาสในการซื้อมีอยู่เสมอแต่มีคะแนนสะสมไม่มากนักและจะต้องใช้ให้เต็มที่สมบัติลับอาวุธระดับเหนือระดับราชาเทพทั่วไปราคาจะอยู่ระหว่าง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย คะแนนถึง ห้าหมื่น คะแนนราคาแพงที่สุดอยู่ที่เพียง ห้าหมื่น คะแนนเท่านั้นสมบัติลับที่เหนือกว่าอาวุธระดับเทพราชาโดยทั่วไปจะมีผลในการต้านทานเจตจำนงของจิตใจและผลอาจจะแข็งแกร่งหรืออ่อนแอก็ได้ หลัวเฟิงมองดูข้อมูลง่ายๆของสมบัติลับเหล่านี้เช่นสมบัติลับที่มีราคาแพงที่สุดมูลค่า ห้าหมื่น คะแนนตามคำนำการโจมตีทั้งหมดที่มีค่าชีวิตต้นกำเนิดอันโกลาหล มากกว่าครึ่งหนึ่งจะอ่อนแอลง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ การโจมตีทุกประเภทรวมถึงจิตใจการโจมตีของวิญญาณการโจมตีเชิงเหตุปัจจัยและอื่นๆล้วนสามารถลดความอ่อนแอลงได้ใครเป็นคนกลั่นสมบัติล้ำค่าเหล่านี้ล่ะ หลัวเฟิงพึมพำในใจเมื่อมีแต้มรางวัลอยู่ในมือหลัวเฟิงก็รู้สึกตะลึงเล็กน้อย ข้าต้องการสิ่งนี้และข้าต้องการสิ่งนั้นด้วยเนื่องจากสมบัติมากมายในระดับนี้สามารถช่วยเหลือหลัวเฟิงได้มาก ปัญหาเดียวคือคะแนนสะสมมีน้อยเกินไป ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นการเข้าใจเต๋าอันยิ่งใหญ่เป็นรากฐานก่อนอื่นข้าต้องแลกเมล็ดพันธุ์หัวใจดอกบัวที่ถูกที่สุดหลัวเฟิงแลกกับเกล็ดแห่งการทำลายล้าง ครั้งที่แล้วและสมบัติที่ถูกที่สุด ซึ่งสอดคล้องกับต้นกำเนิดของชีวิต คือเมล็ดพันธุ์หัวใจดอกบัว ซึ่งมีคะแนนโบนัส หนึ่งหมื่นแปดพัน คะแนน แลกเปลี่ยน หลัวเฟิงไม่ลังเลเลย คะแนนสะสมลดลงเหลือ เก้าหมื่นหนึ่งร้อยเก้าสิบสามจุดศูนย์สาม คะแนนทันที เมื่อคิดถึงการแลกเปลี่ยนมรดกและสมบัติในอนาคต จึงเป็นธรรมดาที่จะคิดอย่างรอบคอบมากขึ้น จิตใจและเจตจำนงของเขาเพิ่งจะทะลุผ่าน และชีวิตและความพินาศกำลังจะไปถึงระดับที่สองของราชาเทพ หลัวเฟิงวางแผนที่จะรักษาความแข็งแกร่งของเขาให้เต็มที่ และเลือกสมบัติตามความแข็งแกร่งของเขาในขณะนั้น ณ เมืองหูหยางในห้องอันเงียบสงบของคฤหาสน์ของท่านผู้ครองเมือง ในหอคอยแห่งดวงดาว หลัวเฟิงถือเมล็ดพันธุ์หลากสีสันอยู่ในมือของเขาอย่างอารมณ์ดี ผู้อาวุโสหยวนได้ทิ้งพื้นที่อันไร้ขอบเขตไว้ในทวีปต้นกำเนิด ผู้ฝึกฝนยิ่งเก่งกาจมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งได้รับประโยชน์มากเท่านั้น หลัวเฟิงอยู่ในอารมณ์ที่ดีมากด้วยเมล็ดพันธุ์หัวใจดอกบัว และระดับการทำลายล้าง เขาจะไม่สามารถเปรียบเทียบกับเส้นทางชีวิต และการทำลายล้างทั้งสองเส้นทางได้ ตัวอย่างเช่น จักรพรรดิกุ้ยซู่เจ้าแห่งแม่น้ำแม่ราชาเทพแห่งโลก ล้วนได้รับสมบัติที่หยวนทิ้งให้เนื่องจากความเป็นเลิศของพวกเขา แม้แต่สมบัติที่สูงกว่าระดับราชาเทพก็ตาม แต่ผลลัพธ์กลับน่าสังเวชใจมาก หัวใจของหลัวเฟิงเคลื่อนไหว และเขามองไปยังหอคอยแห่งดวงดาว ในห้องสมบัติแห่งอวกาศอันไร้ขอบเขต มีสมบัติลับที่เหนือกว่าอาวุธระดับราชาเทพ มีตั้งแต่มากกว่า หนึ่งหมื่น คะแนนไปจนถึง ห้าหมื่น คะแนน ข้าไม่รู้ว่าหอคอยดวงดาวของข้ามีค่าแค่ไหน ทันทีที่หลัวเฟิงคิดเรื่องนี้ จิตสำนึกทางจิตวิญญาณของเขาก็เริ่มทะลุทะลวงหอคอยดวงดาว นี่เป็นครั้งแรกที่ได้สังเกตหอคอยแห่งดวงดาวอย่างระมัดระวัง หลังจากการก้าวหน้าทางจิตวิญญาณ เจตนาของวิญญาณเริ่มแทรกซึมเข้าไปสู่ภายในหอคอยแห่งดวงดาว ฮะ แตกต่างจากเมื่อก่อนยังไง หลัวเฟิงรู้สึกประหลาดใจเมื่อพบว่าจิตสำนึกอันทรงพลังสามารถแทรกซึมในระดับที่ลึกลงไปของหอคอยแห่งดวงดาวได้อย่างรวดเร็ว และรูปแบบความลับอันลึกลับมากมายก็ปรากฏขึ้นในจิตสำนึกของหลัวเฟิง รูปแบบลับเหล่านี้ หลัวเฟิงรู้สึกสับสนเล็กน้อย ความลึกลับของรูปแบบลับเหล่านี้ในหอคอยแห่งดวงดาวได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้นมาก เหนือกว่าแนวทางเดิมทั้งหมดหลัวเฟิงไม่สามารถเข้าใจมันได้เลย รูปแบบลับนับไม่ถ้วนหมุนวนไปสู่ระดับที่ลึกขึ้นเรื่อยๆ และจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของหลัวเฟิงก็ยังคงลึกลงไปตามทิศทางของเกลียวของรูปแบบลับเหล่านี้ ยิ่งเจ้าเจาะลึกมากขึ้นเท่าใดรูปแบบ ความลับก็จะยิ่งกว้างใหญ่ และซับซ้อนมากขึ้นเท่านั้น นี่คือด้านที่ซ่อนอยู่ของหอคอยแห่งดวงดาวหรือไม่ จิตใจและเจตนาของหลัวเฟิงยังคงแทรกซึมต่อไป และเขาก็มองเห็นรูปแบบลับๆมากขึ้น เมื่อเจาะลึกเข้าไปมาก เวลาก็หยุดลงทันที ความแปลกประหลาด หลัวเฟิงรู้สึกได้ว่าร่างโคลนอื่นๆของเขาทั้งหมดอยู่ในสภาวะนิ่งสงบ เห็นได้ชัดว่าเขาติดอยู่ในช่วงเวลาหนึ่ง อย่างไรก็ตามเจตนาทางจิตวิญญาณของอวตารของเขายังคงถูกสำรวจอยู่ ถึงแม้รูปแบบลับนั้นจะยากที่จะเข้าใจ แต่มันก็ยิ่งสวยงามมากขึ้นเรื่อยๆ และเปล่งประกายสีสัน สีหลักคือสีเลือด แต่ยังมีสีอื่นๆอีกหลายสี เช่น สีดำ สีฟ้า สีเขียว และสีม่วง บูม หลัวเฟิงไม่รู้ว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหนจึงจะแทรกซึมเข้าไปได้ แต่ในที่สุดเจตนาทางจิตวิญญาณของเขาก็มองเห็นมัน นั่นคือการดำรงที่ซ่อนอยู่ในส่วนที่ลึกที่สุดของหอคอยแห่งดวงดาวทั้งหมด ตาช่างรึ หลัวเฟิงมองด้วยความอยากรู้อยากเห็น เกล็ดสีแดงเลือดที่ซ่อนอยู่ในส่วนที่ลึกที่สุดของหอคอยแห่งดวงดาวนั้นมีอยู่สิบสองสีด้วยกัน แต่บนขอบเกล็ดนั้นมีทั้งหมดสิบสองสีเกล็ดนี้มีอยู่ในหอคอยแห่งดวงดาว เช่นเดียวกับกฎสูงสุดที่อยู่ในโลก ต้นกำเนิด ซึ่งส่งผลกระทบต่อทุกสิ่งทุกอย่าง มันไม่มีอยู่จริง หลัวเฟิงผู้ที่เป็นเจ้าของหอคอยแห่งดวงดาว มีความรู้สึกบางอย่างเครื่องชั่งนี้คือหอคอยแห่งดวงดาว ทั้งสองเป็นหนึ่งเดียวกัน สิ่งที่ข้าสอดส่องเป็นเพียง รูปลักษณ์ภายนอกของการแสดงออกอันลึกลับของกฎเกณฑ์